กับนกกระดาษนะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามครับร้อยแปดสองร้อยแปดสามอะ พอไปไหนพออยู่ในตู้ พอวิ่งกระจุยกระจาย ใครนอนแล้วก็กู๊ดไนท์นะครับ แมวพันธุ์อะไรแมวไทยนะแมวไทย แต่ผมว่าไข่ตุ๋นนะเป็นแมวที่แบบ กะโหลกใหญ่อะ ตอนที่ผมเจออะตัวแบบมีมัสเซิลอะ แบบ ร้องไม่หยุดแล้วก็ดูผมผมผมไม่รู้จริงๆว่าพันธุ์อะไรแต่น่าจะเป็นแมวไทยนี่แหละ ไม่รู้ผสมอะไรมาหรือเปล่าแต่รู้ว่าแบบหัวใหญ่มาก คิดถึงจุฑาเทพไหม คิดถึง คุณแก้วขอบคุณครับ คุณก้าวขอบคุณนะฮะฮิปโปก็มาคุณออย มีความอะไรอ่ะ เหมือนผสมสกอตติชใช่เหมือนผสมแต่ว่าแบบ ไม่น่าไม่น่า มันสามารถบอกไหมอุ้ยขอบคุณนกบินบนหัวคุณปอปิ่น มันสามารถดูได้ไหมทุกคนว่าสำหรับเซียนแมวนะ <laughs> ตุนค้างใช่ ว่าแบบมันสามารถดูได้ไหมอ่ะ ว่ามันสามารถตรวจอะไรได้ไหมว่า มีเชื้อ อะไรอ่ะ มองอะไรอ่ะ มีเชื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ย ขอบคุณสำหรับหมวกนะครับ ใครที่ส่งมาเมื่อกี้ มันเป็นท่าประจำหมดแล้ว คุณวุ้นเส้น เมื่อไหร่มีละครรอก่อนนะ พี่เกตออกกำลังกายไหมคะ ออกครับ ออกทุกวัน ออกทุกวัน คุณนุ่นขอบคุณครับ มีหมามาวิ่งด้วย พี่เกตกลับลมสักทีเดือนไหน เออ ยาวๆเลยครับ ไม่ได้กลับเลย คุณก้าวดอกกุหลาบมายี่สิบเก้าสามสิบมาให้ถึงร้อยก็ได้ นะขอบคุณสำหรับหมวก ตุนตุน แบบบางทีแบบไม่ค่อยเอามือหนีอะแบบให้จับมือได้อะไรเงี้ย เนี่ย ดูดิ เนี่ย เนี่ย คุณหญิงขอบคุณครับ เห็นปะเห็นปะ เนี่ย โอเค ในอนาคตนะทุกคนผมอ่ะกำลังคิดอยู่ว่า ระหว่างนี้ขอบคุณคุณสิบู คุณสิสับละหมวก ผมมาในอนาคตผมคิดไว้ว่า คุณต่ายขอบคุณครับ ผมจะมีบัตรจับมือตุ๋น ดีปะ แบบบัตรจับมืออะ แบบจำนวนจำกัดอะ ขอบคุณครับ คุณก้าว ผมตั้งใจนะในอนาคตเดี๋ยวก่อน แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมจะไม่ให้ไม่ให้น้อง ไม่ให้น้องเหนื่อย แต่แบบ คืออะไร ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ ก็จับมือเอง ไม่เห็นเป็นไรเลยคนมาก็แปะมือแค่นี้แล้วก็เขาก็ไป ก็มาถ่ายรูปคู่อ่ะ ไม่ชอบหรือไง โอเคปะ นิดเดียว นิดเดียว โอเคไหม โอเค อ่ะ อ่ะ โอเค ทุกคน ไข่ตุ๋นไปก่อน ไข่ตุ๋นไปก่อน ตุ๋นหมวกเท่ป่ะ หมวก อ๋อ ทุกคนตุ๋นไปก่อน ฮะ ตุ๋น มองคนดูสิ ตุ๋น มองคนดู หน้าตาแบบ คอไปไหน นั่นน่ะดิ คุณก้าวขอบคุณนะ โอเคนะ ตุ๋นหมดเวลา ทุกคน ขอบคุณสำหรับไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋นขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค ไป ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวคุยกันอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปละ ขอจกพุงหน่อย พุงแบบแน่นมากผมบอกเลย สามแสนใจ ขอบคุณนะสำหรับสามแสนใจ ตุนหนักกิโลไม่เคยชั่งเลยครับ มีแมวบนหัวก็มาคูเปิลขอบคุณครับคูเปิล อ่ะเลย คุณบูม ทำไมดูหล่อขึ้นไฟมันสวย ตุนกลับกองร้อยไม่กลับเนี่ยยังดูเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรละ เหมือนกอดตุ๊กตาแมวเลยใช่ สวัสดีค่ะ คุณออยขอบคุณมาก คุณเมเปิลขอบคุณครับ ติดตามพี่ตั้งแต่นางอาย จริงเหรอนานแล้วนะ พี่กัดไฟ แป๊บหนึ่งมันกลับกล้องได้ปะทุกคน ไม่มีอะไรเลยไฟกลมๆอ่ะ เออ ไฟกลมๆอ่ะ อันใหญ่ๆด้วย เออ ขอบคุณหัวใจเมื่อกี้ คนที่ถามแล้วทำไมยิ้มคนเดียว เขาวาน ใช่ครับ เขาวาน ขอบคุณนะครับ คุณนัตตี้ สำหรับมงกุฎดอกไม้ ตุนโอเค Stay here อยู่นิ่งๆ คนดีที่ไหนจะมาอีกไหมโอ้โหขอบคุณมากนะที่ยังติดตามกันแต่ว่ายากละเพราะว่ามันรวมกันลำบากแต่ก็ไม่แน่เพราะช่วงนี้ว่างกันเยอะไม่มีละครถ่ายกัน เราก็ติดตามแต่ท่านกงสุล ขอบคุณครับ ไลฟ์เก่งแล้ว ผมพูดเก่งขึ้นนะผมผมรู้สึกอะไรอะ เออผมแบบอยากตอบกับทุกคนอะอยากคุยกับ เอฟ ซี ด้วยอยากคุยกับแฟนคลับด้วย ก็เลยแบบ มาไลฟ์ แล้วบางทีเพื่อนก็ชวนเล่น ไข่ตุ๋นไปนอนก่อนไป คุณเมเปิลขอบคุณมากครับ ขออีกสิบนาที อยู่กันก่อนขออีกสิบนาที คิดถึงท่านรองดรุณโตมายังไงพี่เกตตอบหน่อยก็ กินข้าวไง อะไรอ่ะ โอ้ปลาวาฬมาคุณเป็นภาษาจีนน่ะส่งปลาวาฬมาให้ผมอ่ะขอบคุณมากนะครับ พี่เกตไม่ว่างหนูดูไลฟ์ตุ๋นนอน <laughs> ได้นะคะ งั้นใครที่จะดูไลฟ์ตุ๋นนอนฝากให้แมวเลียด้วย ขอบคุณมือแมวฝากโยนแมวเลียมาให้ด้วยนะ พี่เกตดีใจที่พี่เกตเล่นต่อต่อปกติตามดูใน ไอ จี อย่างเดียว คือ ผมจะบอกว่าจริงๆผมก็อยากมีช่องทางการเล่นทุกอย่างแต่ว่าแบบ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรพอ มันเป็น Instagram มันลงง่ายมันมีรูปอะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นคนไม่ค่อยถ่ายคลิปอะถ่ายไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ I love TikTok ละ เพราะว่า ได้คุย เออใช่พูดชื่อแอปอื่นไม่ได้ I love TikTok พอได้คุยกับ ตอนนั้นโฟมชวนเล่นพอเริ่มได้คุยกับ เอฟ ซี แล้วก็มีอะไรก็ได้แชร์ทางนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบ ทั่วถึงดี ลงขายของในตอตอด้วยไหมไม่ได้ขายเลยครับแต่จริงๆคุณเลน่าขอบคุณครับสำหรับช็อกโกแลต จริงๆผมมีครีมกันแดด ของผมอยู่นะพูดได้ปะวะแต่มันอยู่ในตอตออ่ะครีมกันแดดของผมอ่ะมันอยู่ในตอตออ่ะ ถ้าพูดได้จะพูดถ้าพูดไม่ได้ไม่พูดกลัวกลัวปิวแต่มันเป็นชื่อว่าโอปป้า ที่มีผมกับรีซอร์อ่ะ I love TikTok อย่ามาปิวนะ เออ ไปนอนแล้ว bye bye ครับใครใครจะไปนอนแล้ว bye bye นะคุณเจี๊ยบ ขอบคุณมากเอ้ยของดูจางๆนะของดูจางๆ หอมหอมของดูจางๆคุณ ดี ไอ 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 ขอบคุณฮะเออ หนูสอบติดแล้วใครสอบติดยินดีด้วยนะครับ เหมาค่ะมีกี่ชิ้นคะโอ้โหคน คนที่เป็นภาษาจีนที่ส่งประวานให้ผมเมื่อกี้บอกว่าเหมาค่ะมีกี่ชิ้นคะชื่ออะไรอะครับขอโทษผมแบบ ผมอ่านภาษาจีนไม่ออก น้ำมันใส่มาอ่านไม่ทันขอโทษแต่ขอบคุณมากผมได้รับแล้ว พี่เกสสนิทกับพี่ซอได้ไงก็เตะฟุตบอลด้วยกันมานานแล้วก็แบบ วันหนึ่งก็แบบอยากทำรายการเกี่ยวกับแมนยูด้วยกันเพราะว่า ผมชอบฟังความเป็นมืออาชีพของเขา ผมชอบฟังที่เขาแบบเขาเป็นนักเตะอาชีพเป็นนักเตะไทยอาชีพคน แทบจะเป็นคนเดียวอ่ะที่มีประสบการณ์ขนาดนี้อ่ะ ที่ไปเล่นกับคริสตัลพาเลซอะไรเงี้ยแล้วซอเป็นคนน่ารักเป็นคน active แล้วก็ เป็นคน แฟรงแฟรงอ่ะเป็นคนแบบใจใจอ่ะก็เลยคุยกันง่ายคุยกันรู้เรื่อง แต่ทำอะไรเยอะเกินรีซอร์วันๆ พี่เกสมีผมงอกไหมพูดเลยนะ ไม่แอปเลยไม่เคยทำผมดำเลยมีครับแถวเนี้ย นิดนึง เออ พี่เกสอยากมีแฟนเด็กไหมฮะชอบครับชอบเด็ก ผู้ใหญ่ก็ชอบ พี่ซอใส่รองเท้าคนละสีใช่คนนั้นแหละคนที่ใส่รองเท้าคนละสีอ่ะ นั่นแหละคนนั้นแหละที่หน้าหมันไส้หน้าหมันไส้อ่ะ ตั้งใจฟังเฮ้ยมันไม่เห็นหรอกมั้งผมว่าแต่ว่ามีแต่ว่ามี เมื่อไหร่จะกลับลมสักไม่ได้กลับมานานแล้วครับมีคนถามมานานหรือยังผมมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย เออ มันดูตรงไหนได้วะ น่าจะประมาณแบบยี่สิบนาทีกว่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งฉันเห็นงอกหนึ่งเส้นบ้าเวอร์ เวอร์ไปขอบคุณคุณโบขอบคุณคุณออย คุณนัตตี้ คุณนัตตี้ at home ขอบคุณมาก บ้าไม่มี เอมค่ะ thank you พี่เก๊คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน แถวแถวหูเหรอบ้าไม่มีไม่ใช่ปกติมันจะอยู่แถวแถวนี้สองสามเส้น เห็นจริงไม่จริงอ่ะ ลองส่งประวานมาดิถ้าเห็นจริงอ่ะ เออหนวดจริง <laughs> หนวดจริงหนวดจริงไม่แอปไม่แอป เอมขอบคุณครับ พี่เกสอายุสิบแปดอะไรก็เวอร์ไปแบบเออจะบอกพี่แบบ สามสิบสองสามสิบสามอะไรอย่างงี้ก็เออดูไม่เวอร์บอกพี่สิบแปดนี่เวอร์ไปจริงๆพี่พี่ว่าพี่ประมาณแบบสามสองสามสาม ไม่ได้โชว์งอกครับมีคนทักมาว่าพี่เกสมีผมงอกไหมพี่เกสไปงานหนังสือไหม คุณเล็กซ์ตาซอย thank you เฮ้ย I love TikTok I love TikTok หนูสอบติดแล้วโอเคอีกแป๊บนึงตอนนี้ขอขอเวลาอีกไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวไปเอาพอมาให้ดูแป๊บเดียวเดี๋ยว พี่เกสสี่สิบใช่ไหม แป๊บเดียว ขอเวลาแป๊บเดียวทุกคนอย่าเพิ่งไป พอ มาแป๊บเดียว เดี๋ยวคนเขารอดูอยู่แป๊บเดียวนะ ไป ไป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  โอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียว เมื่อกี้ไข่ตุ๋นเขามาแล้วแป๊บเดียวดูนะเดี๋ยวดูความแตกต่างนะ คุณแลกตาซอยขอบคุณมาก ไม่มีนิ่งอ่ะ ตัวเนี้ย ทุกคนแป๊บเดียวนะ พอมาแล้ว พอเนี่ย ตัวใหญ่มาก อยากจะบอก คอแบบ อย่า แล้วพอชอบงับด้วย ก็เลยแบบ พอเขินกล้องเหรอ เขินกล้องเหรอ ก็เปล่านะ ก็ไม่นะ แต่ว่าตัวใหญ่ แบบแต่ว่าโลกอะ คือ อยากจะเดินตลอดเวลา อยากจะไปอะ เนี่ย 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 โอเค อ่ะ โชว์พุงให้ทุกคนดูก่อน พอโชว์พุงให้ทุกคนดู อ่ะ ทุกคนจก จก ทุกคนจก จำภาพแรกไว้ได้ทุกคนจก เชิญจก มาจกพุง ทุกคนเชิญจกพุง จกเลย อ่ะ นี่ อ่ะ นี่ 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 โอเค หมดเวลา ตัวใหญ่ไหม <laughs> พอ จกพุง ไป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  ไปพอไปหมดเวลาแล้วไป เดี๋ยวข้าวให้กิน บึ้มเขาให้ สุดท้ายแล้วนะ พอ พอแล้วนะ ตุนไป ทุกคนโอเคแล้วแมว แมว แมว แมวโอเคแล้ว โอเค โอเค ห้าที พอสายโหด โอ้โห แบบ พี่เกตเราเจอกันดูบอลที่ราชมังวันที่ ยี่สิบห้า มีนาอ๋อสวัสดีครับ ยี่สิบห้า มีนา ดูบอลราชมัง อ๋อ สวัสดีครับ สำหรับการไปดูฟุตบอลไทย คุณพอรอแอร์ ขอบคุณมาก คุณปิ๊มจิ คุณกิฟต์ ขอบคุณครับ ครบแปดวัน ไลฟ์ครบแปดวัน หกสิบ นาทีต่อวัน คือ I love TikTok เนี่ย เขามีแบบบังคับให้ ถ้าเกิดว่าเราไลฟ์ครบแล้วเขาจะแจกของอะไรอย่างเงี้ยหรอ หนูตามพี่เกตมาตั้งแต่อายุสิบขวบ โอ้ แล้วตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่คะ เคยเจอตัวจริงหล่อเวอร์ เฮ้ย คุณก็ฉีดยาผมเกินไปหรือเปล่า คุณก็ฉีดยาผมเกินไปหรือเปล่า คุณเหมียวเจ พี่เกตอ่านทันไหม ไม่ทัน ผมบอกเลย แต่ถ้าใครส่งของขวัญมาอ่านทัน เฮียหล่อจัง อ่ะ เนี่ย เอาอีกแล้ว มาฉีดยาอีกคนแล้ว มินนี่สวัสดี เอ่อกมลชนกครับ ขอบคุณมาก คุณ เค เอ เอ็ม สามหนึ่ง เลนนี่ thank you อ่ะ รอค่ะ อยากไปซื้อทอง ไปซื้อทองได้เลย ทองขึ้น พี่เกดดูบอล ใช่ครับ ผมรอดูบอลครับ แป๊บหนึ่ง มานานแล้วครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงละ ยิ่งโตยิ่งหล่อ อ่า ฉีดยากันอีกแล้ว พาชมอาร์ตทอยหน่อย ทุกคนผมไม่ได้ ผมไม่ได้เก็บอาร์ตทอยเยอะ ผมบอกเลย แต่ว่ามันมาเรื่อยๆ ทั้งแฟนคลับซื้อให้ แล้วก็ไปจุ่มเองบ้าง หรือบางทีแบบ หลักๆนะ ของเล่นผมอะผมจะมีไอรอนแมนใช่ป่ะ แล้วก็เอ่อ วันพีซ วันพีซเนี่ยมีเยอะที่สุด ไอรอนแมน ไอ้มดแดง เซย่า อาร์ตทอยเนี่ยมาหลังๆ ชอบชอบสเกลแพนด้า พูดได้ปะ I love TikTok I love TikTok ตุนเป็นไร กินไร เชือก เชือก ไป อย่ากิน เชือกกินไม่ได้ ดูละครพี่เกดทุกเรื่องเลย สงกรานต์ไปเล่นน้ำไหน ผมคงไม่ได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นน้ำสงกรานต์นะ คนมันเยอะ เซเลอร์มูนมีไหมคะ เซเลอร์มูนไม่มีค่ะ ตุ่นเป็นไร สไลด์ทำไม ฮัทเชยเหรอ มานี่มา ขี้มูกไหลอะตุน ดื้อว่ะ พี่เก๊จะอ่านเม้นต์หนูกี่โมง อ่านแล้ว คุณยายใหม่ คุณนิดนิว ขอบคุณครับ พี่เกตเล่น เอ้ย อะไรอ่ะ พี่เกตเล่นฮิโรโนะไหมคะ พูดได้เหรอ ไอเลิฟ TikTok มีบ้างครับ ตุนไปแล้วทุกคน ตุนหมดรอบแล้ว ช่วงนี้แมวเป็นหวัด เลี้ยงตุนด้วยอะไรครับ ช่วงนี้ไลฟ์บ่อย <laughs> เอาจริงวันนี้ไม่ได้กะไลฟ์ขอบคุณมากคุณซาร่าน้อย เลน่าขอบคุณครับ เดน่า thank you มาก เอ่อ ที่วันนั้นส่งของมาให้พี่จำได้ คุณขอดูไข่ตุ๋นหน่อย วันนี้ไข่ตุ๋นหมดรอบแล้วทุกคน เดี๋ยวรอ ครั้งใหม่ วันนี้จริงๆ พูดตรงๆเลย ไม่ได้กะจะไลฟ์แต่ว่าอยากคุย คุณแลกตาซอย thank you รอบอลมา อีกแป๊บหนึ่ง พี่โฟมมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฟมเดี๋ยวเราค่อยเจอกันวันหลัง ถ้าพี่เกดบอกอายุยี่สิบบวกหนูก็เชื่อค่ะ เฮ้ย เอากูเวอร์ โดนพี่เกดตกละคร เขาวาน พ่อฉันบอกเอางี้เอ้ยมีคนบอกว่าพ่อบอกว่า เหมือนพี่อายุยี่สิบเอ็ดเฮ้ยอันนี้ไม่จริงละอันนี้ฉีดยาพี่ละพ่อฉันบอกคุณเหมือนอายุยี่สิบห้า คุณเลน่าคุณพูดจริงเหรอนี่นิวขอบคุณครับเอ้ยเอางี้ ลองถามลองเรียก พ่อกับแม่ <laughs> หรือใครที่อยู่ข้างๆอ่ะแล้วแบบว่า ไม่รู้จักพี่อ่ะ แล้วให้ทายว่าพี่อายุเท่าไหร่ ลองมาทายดิ ฉีดยากันหน่อยยี่สิบหก สามเก้าเออเออสามแปดเออไม่เอาไม่เอาสามแปดสามเก้ามันเยอะไปมันใกล้เคียงสี่สิบเอ็ดอะไรล่ะ โอ้ยสามเจ็ดโอ้ยคุณเกสสามสามเออมันต้องอย่างนี้ดิมาสามปงสามแปดสามเก้าอะไรอ่ะ เออ ส่งมากที่สุดคูณสามสิบเอ็ดใครส่งมากที่สุด สิบแปดไปเลยสิบแปดนี่ก็ฉีดยาไป โอเค พอเรื่องอายุพอก่อน คุณลีเน่ เอออ่ะตามนั้นไม่ได้ Good vibe ขอบคุณครับคุณชันย่าพัชริน The Choice ขอบคุณนะ ส่งของขวัญชิ้นแรกแล้วคุณจะต้องส่งชิ้นต่อๆไป พี่เกดน่ารัก ขอบคุณมากเอ้ยไอ้พวกที่บอกสี่สิบขึ้นน่ะไม่ต้องพิมพ์แล้วนะ พี่เกดงวดหน้าหวยออกอะไรไม่รู้ I love TikTok อะไรวะ ยี่สิบเก้าเฟี้ยวๆอยากอย่าพิมพ์ตัวเลขเอ้ยเอ้ยอย่าพิมพ์ตัวเลขกันเยอะนะเดี๋ยวผมโดนดีด คุณฉัตรธิดาของขวัญชิ้นแรก thank you คุณ พี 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 อะไร พี่จุ๋มเองค่ะขอบคุณครับพี่เกดทายสกอร์คืนนี้หน่อย เควนชานา เอ่อ พ่อฉันบอกว่าคุณดูอายุยี่สิบห้า คุณพ่อตาถึงคุณกู๊ดไวท์ขอบคุณมาก เอ่อผมขอทาย สองหนึ่ง แมนยูชนะแต่ว่ามันเป็นไปได้ยากแต่ผมชอบทายแมนยูชนะ แมวไปไหนคะแมวหมดรอบแล้วครับ แมวหมดรอบแล้ว วันนี้ตุนอยู่นานเหมือนกัน อายุเกือบเท่าพ่อ แสดงว่าพ่อหนุ่ม แทบจะสุดเมื่อกี้ เอ่อคุณแนน thank you ห้าทีสุดท้าย พี่เกดพูดข่าแล้วมันบับ ของขวัญชิ้นแรกจากคุณชานี่ดู คุณกิ่งดาว คิงดาว I am oil ปาซูก้าสวนทุเรียน พี่เกดสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสอง รักพี่เกดมากค่ะ พี่กำลังหนู อยากให้พี่เกดแสดงบทเจ้าเมืองเยอะๆค่ะ โอ้ ขอบคุณมากครับ บทแบบสำหรับบทที่ มีประวัติศาสตร์อยู่จริงก็ผมจะ ไหว้ก่อนทุกครั้ง ถ้าเกิดว่าท่านเลือกผม ถ้าเกิดพูดแบบไสยศาสตร์ ถ้าท่านเลือกให้ผมเล่น ผมก็ผมก็เล่น อันนี้แล้วแต่จังหวะเลยครับ แต่ก็ยินดีที่มีคนแบบ ชอบในบทนั้นนะครับ ทักทายจากเยอรมัน ว้าว สวัสดีครับเยอรมัน อิงเอง พี่เกศอย่าพูดตัวเลขบ่อย โอเค โอ้ มีคนชวนผม ขอโทษด้วยนะครับ มีคนชวนผมแบบ ไปจัดร่วม แต่ผมไม่รู้จักครับ ขอโทษด้วยครับ อาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะครับ พี่เกต ตัวจริงหล่อไหมคะ หมายถึงพี่เหรอ ไม่รู้ดิต้องมาเจอว่ะ พี่ว่าแบบก็อาจจะไม่ได้หล่อมากอะ แต่ก็ไม่ธรรมดาอยู่ พี่เกตชวนพี่กัฟมาไลฟ์ กัฟเล่นปะ พี่เกตขอขึ้นไลฟ์ พี่ขอโทษพี่พี่วันนี้พี่ไม่ไม่ไลฟ์กับใครนะครับ ใช่ใช่ พี่เกตต้องอะไรขึ้นไลฟ์อะไรนะ พี่เกตต้องขึ้นไลฟ์หนึ่งชั่วโมง โอ้ยวันหลังแล้วกัน ทีทีหนึ่งหนึ่งชั่วโมง เอางี้เอางั้นผมถามตรงนี้เลย ถ้าเกิดสมมติว่าไลฟ์หนึ่งชั่วโมงแล้วมันจะมันจะมันจะมีอะไรแตกต่างกับไลฟ์แป๊บเดียวอะครับ เขาบอกว่าแบบบ้านเกตผมอยากมีบ้านบ้าง ทองลงยังคะยังครับ ลงก็ลงไม่เยอะหรอกครับทุกคน ลีกจะขึ้นอันดับครับ เสียงน้องแมวใช่ มือปราบมหาอุดกำลัง on air อยู่ตอนนี้นะ เห็นเม้นต์หนูไหมคะ เห็นค่ะ ถ้าไลฟ์วันละชั่วโมงมันจะเปิดคนดูค่ะ ต้องทุกวันเหรอ ผมก็มีความสุขดีแล้วแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนไลฟ์ชั่วโมงแสดงว่าวันนั้นแบบ มีเพื่อนมีเพื่อนเล่นด้วยอ่ะ ไอ้วันนั้นอ่ะถึง บ้านพี่ต้องใช้โมจิหรือผู้หญิงอะไรอ่ะ เธอพูดอะไรอ่ะ น้องแดงขอบคุณมาก แตกต่างค่ะโทษนะแตกต่างค่ะหนึ่งชั่วโมงจะเห็นหน้าหล่อนานค่ะโอ้ อ่ะฉีดยาแกวันนี้พี่ดูเหนื่อยพี่ดูไม่เหนื่อยเลยวันนี้พี่ไม่เหนื่อย จริงเหรอพี่ดูเหนื่อยเหรอ ไม่นะไม่ค่อยเหนื่อย ไลฟ์หนึ่งชั่วโมงจะนานกว่าขอบคุณคุณกู๊ดไว้นะครับสำหรับโบบนหัวผม ไลฟ์หนึ่งชั่วโมงจะนานกว่าไลฟ์แป๊บเดียวค่ะจริง จริง จริงคุณซินดี้ thank you คุณวายวายรักพี่เกตมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ ขอบคุณมากพี่เกตชวนพี่บอยเดี๋ยววันหลังจะชวนบอยเพราะผมว่าบอยน่าจะน่าจะกลับมาละ เอ่อ ไม่เห็นอ่านเม้นหนูเลยนี่ไงอ่านอยู่ คุณคาเฟอีนบอกว่า ผมไม่กล้าอ่านเลยอะไรที่บอกผมหล่อผมเขินว่ะ คุณพัชรลินขอบคุณมาก ห้าแสนใจแล้วโอเคขอบคุณนะ เมากล้ามพี่ช่วงนี้ มีนิดหน่อยไม่มีเยอะ พี่เกตเห็นเม้นไหมเห็นครับโอเค ไปดีกว่า ทุกคน เอ่อเฮ้ยทำไมถ้ามันค้างป่ะมันค้างป่ะโอเค ขอโทษมันดูค้างๆสวัสดีครับ เดี๋ยว พี่เกตขอดูแมวหน่อยเติมแมวก่อนเดี๋ยวแมวค่อยเจอกันวันหลังนะครับวันนี้แมวหมดรอบแล้วไข่ตุ๋นกระเพาะหมดรอบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูบอลละมานั่งไลฟ์รอเวลาดูบอลขอบคุณมากที่มา ทักทายมาโยนสิ่งของให้แก่กัน ไปก่อนนะไม่ไปได้ไหมเดี๋ยวเจอกันวันหลังนะคะ ขอบคุณทุกคน ค่อยว่ากัน บ๊ายบายขอบคุณนะคะ